ครับ สวัสดีพี่น้อง เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับ มื้อนี้พาเบิ่งรถ PC 200 คีบอ้อยครับ เก็บกู้รถอ้อยพริกพี่น้อง รถขับลาก็ระวังกันด้วยครับพี่น้อง โคมัตสุ PC 200 ติดหัวคีบอ้อย รถเก็บกู้พี่น้อง โอ้ ตรงนี้ก็นาอ้อยนะพี่น้อง โอ้ย เหตุที่ไม่อยากให้เกิดครับ ถนนมันบ่รับ เอียงแฮงพี่น้อง มันเทแฮง มากะปิ้นลงเลยพี่น้อง บึบลงเลยครับ บ่ได้มาเร็ว แล้วก็เอาบ่อยู่ครับ เป็นรถกึ่งพ่วง หัวลากพี่น้อง กึ่งพ่วง กับ PC ก็มาเก็บกู้ C 200 โอ้ ติดหัวคีบอย่างดีเลยพี่น้อง นิ่มๆ เลยครับ เหตุที่บ่อยากให้เกิดเด้อพี่น้องเด้อ นานี่นาอ้อยครับผม โชเฟอร์ก็ปลอดภัยดีครับ บ่มีใครเป็นหยัง รถก็เสียหายครับ รถซ่อมได้พี่น้อง คนซ่อมบ่ได้ บ่เป็นหยัง เก็บกู้ไป เป็นเหตุที่สุดวิสัย เหตุอุบัติเหตุที่บ่อยากให้เกิด ที่บ่มีผู้ใดอยากพ้อพี่น้อง ก็ PC เฮาก็มาเก็บกู้ครับ รถเครนเฮาก็มาเก็บกู้ซากรถแล้ว สองคันพี่น้อง รถเครน เครนก็มาแล้ว รถเครน เครนมาแล้ว เครนมาแล้ว สองคันเลย อู้ อู้ เอาตักออกมาก่อนพี่น้อง ให้รถเครนเก็บกู้ครับ PC ก็ขี่ออกมาก่อน มากองไว้ กองไว้ก่อนจั่งขึ้น โอ้ เครนสองคันเลย ง่วมลงเลยบ่ครับนี่ เออ ถนนมันบ่รับเนาะ ถนนมันบ่รับไหม เออ ครับ แต่ว่าบ่มีไผเป็นหยังเนาะ ครับ บ่มีไผเป็นหยังพี่น้อง รถเครนก็มาแล้วครับ รถเก็บกู้เฮา สองคันครับ เจ้าซานี่ เก็บกู้ซากรถแก่อ้อยเฮาครับ บ่มีไผเป็นหยังครับ แล่นมาก็โหงยลงซื่อๆ พี่น้อง ขอให้ปลอดภัยทุกคน ระวังกันด้วยครับ รถขับลา ถนนมันบ่รับครับ ช่วงนี้รถบรรทุกก็สิเยอะหน่อย เป็นหน้าอ้อยพี่น้อง รถ PC เฮาเก็บกู้ ปลอดภัยดี คนขับก็ปลอดภัยดี ก็จะมียอกนิดหน่อย เป็นขัดยอก นี่ก็ดูแลกันไปครับ เหตุสุดวิสัย เหตุที่บ่อยากให้เกิดพี่น้องเอ้ย เอา ทีมงาน ป.เพชรชาวไร่ครับผม เพิ่นเอาอ้อยเข้าโรงงานครับ ทันได้ฮอดโรงงานอยู่พี่น้อง บ่เป็นหยังครับผม รถเฮามีประกอบประกัน ให้ประกันดูแลกันไปครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เจ้าโคมัตสุกำลังเก็บกู้อยู่ครับ เก็บกู้อ้อยพี่น้อง เอาอ้อยออกซะก่อน รอรถเครนมายกรถขึ้นครับ โอ้ กลิ่นอ้อยหอมหวานซะเหลือเกิน ถนนมันเอียงแฮงพี่น้อง ถนนเส้นนี้ มาก็คือทำความเร็วไปเลยครับ ทางไปเลย มาเบาๆ นี่มีสิทธิ์ โอ้ยพี่น้อง อ้อยก็มาบ่สูงนะพี่น้อง มาตามกฎหมายอยู่ มาบ่สูง แต่ว่ามันอาจจะชิดซ้ายมากเกินไป หรือสิปีนเนินขึ้นสูงเกินไปครับ มันลง นี่เฮาก็บ่เห็นภาพนำเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็คาดคะเนไปครับ ตามสถานการณ์ที่มันลงมาพี่น้อง ค่อยๆ คีบครับ คีบแฮงบ่ได้ เห็นบ่ มันก็ชนขอบไป ค่อยดึงออกมา ดึงออกมาพี่น้อง กันบาดเสียหายอีกครับ ให้มันได้เสียหายได้น้อยที่สุด แล้ว PC ก็เป็นพระเอกมื้อนี้ โคมัตสุ PC 200 ครับเป็นพระเอก โชเฟอร์เขาใจเย็นนี่เลยพี่น้อง นี่ก็เฮ็ดประมาทบ่ได้พี่น้อง ค่อยๆ จับค่อยๆ บายครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เบาๆ เบาๆ อันตรายมาก พิกัดกะก่อนฮอดแยกนากอกพี่น้อง เส้นสีชมพู ศรีบุญเรือง โค้งนากอกครับ ก่อนถึงแยกนากอก มุ่งหน้าไปทางศรีบุญเรือง มาแต่สีชมพูพี่น้อง ก่อนฮอดแยกเข้า อบต. นากอกครับ เป็นถนนเส้นหลักครับ โค้งนี่ มันบ่ค่อยรับปานใดพี่น้อง ต้องใช้ความเร็วมาครับ แล่นค่อยๆ มานี่มีสิทธิ์ล้มครับ อันตราย อันตราย คนปลอดภัยก็โอเคครับผม เจ้า PC ก็กำลังเก็บกู้กันอยู่ ฝากในพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะนำนะครับ นี่มาเบิ่งโคมัตสุ PC 200 เก็บกู้อ้อยครับ กู้อ้อย เก็บกู้อ้อย ออกจากรถแล้วก็สิเอาเทรนยกครับผม คนไทยก็จอดข้างอยู่ครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ปลอดภัยดีครับ คลิปนี้สวัสดีครับ